สี่โมงห้าโมงไหม
มันเป็นโรคผิวหนัง ไอซับแล้ว
นี่นี่
ตะกี้เหรอ นี่สายที่เรานั่งมาใช่ไหมตัวเอง
ใช่
อ๋อ เหมือนเราเดินย้อนขึ้นมาเนาะ
อ๋อ เออ ถ่ายด้วยถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวหรอ ต้องกันเหรอ
ต้องก็ได้สามอันมั้ง
ก็นี่มัน
ก็สามสี่ห้า
ที่ว่า
หกเจ็ด
ทริปนี้กูไม่ต้องหาหาใครเป็นใครไม่รู้ แก้มหนังแก้มอย่างนี้
นึกว่าขาย ขายโทรศัพท์ขนม
อะไรนะ
ขายเสื้อขายโทรศัพท์อะไรเนี่ยไอ้ตัวมาทำไมที่มันขายโทรศัพท์ก็มันขายนมเลย
ไม่ได้
เป้าเมีย
ไม่เป้าพี่ โอเค
นี่ได้ยินเสียงอยู่เข้าหาเซลล์ เสียงแบบแข็งทันที เข้าห้องน้ำได้ยินเสียงแบบตะกี้ดึงเตียว
สี่โมงห้าโมงไหม
ยังบีบเลยตรงนี้ โอเคมา ไม่มีความ
เป็นการยิ่งสั่งไทเปแล้ว ที่ถ่ายตรงนี้ยังถ่ายตรงนี้ยัง ถ่ายรูปเนี่ย อ๋อแต่รักไทเปอะทางมาลายที่ที่ลง
เรามาถึงที่เราต้อง ยังไงก็ต้องมีอยู่ ต้องมีสัตว์อ่ะ ต้องมีสัตว์ ไม่หนุ่ม เราจะไปกล้านี่หนุ่ม บ้านเดียวบ้านคนขาว
อ๋อ sorry
นู่นนู่น ของใจคนสองคนจะไม่โคตรใส่ใส่หมา
เออน่ากลัวยิ่งกว่าแมวพี่
มันเป็นโรคผิวหนัง
เอาตัว
รู้ไหมเนี่ย
สวยไหมพี่อ๋อยพี่อ๋อย สวยไหม
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะมีคนอยู่ นะพี่ขอมุมก่อน ถ่ายภาพยาวฮะ
ยิ้มเหงือกแห้งนะพี่อ๋อย
ต้นเอาต้นเอากล้องต้นกะ
ยิ้มเหงือกแห้งนะพี่อ๋อย
ไหนในห้องน้ำเหรอ เออ
ไปถึง พัน ใช่ไหมต้น อันนี้นี่พันห้า
ไฟแมว
ไม่แมว ไม่เห็นแมวนี่
ไม่เป็นไร
ไม่เพื่อนแมวไม่
ม้า ม้าปวดแตก
โอ้โหปวด ยิ่งที่ดีเลยแบบกระจุยกระจายมาก
นั่งแค่ไม่อยากนั่ง แก้ว เออนั่ง แก้วนั่งแค่ค่ะนั่งเดียวค่ะ
แม่ของที่มันเรา
กินขนมอะไรกันเฉย
เข้า
ไม่ได้ขายกับข้าวขายกาแฟกับขนม กี้เขาแมว
ตอนตก ตกสามสี่แก้ว
ฝาใต้ล่าง แล้วน้องหัวลงไปมั้ง อ๋อเหรอ
โอเคเข้าเลยเหรอ
เออ
เข้าส่วนกลาง
เข้าเนี่ย
เป็นยังไงดี
ไอ้นี่ซื้อตลอดทางเลย เป็นคนเดียวที่ซื้อตลอดทางเลยอ่ะ
มีกิมมิคมี อันนี้มา
อ๋อ
ความหมายคือ ความหมายคือ
ไปขออย่างเดียวคือเน้นขอตังค์อ่ะ นี่นะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมเลยพัไอ้เจ้าแม่กวนอิมไปขอสักตังค์อย่างเดียวอ่ะ
พวกปลา ปลาน่ากินนะ ปลาหมึกน่ากินอ่ะปลาหมึกทอดปลาปลา
ปลาทอด
ตับ ปลาไข่ปลา
ปลาไข่ ปลาไข่ ไข่ปลา
ต้องคอยฟอง
ปุ้ยปุ้ย ข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งนู้นไปง่ายกว่า
แถวนี้นี่ที่ละลายซับ
นี่นี่
แต่นี่เหรอ
เลี้ยวซ้าย
อ๋อการที่อะไรอย่างก็จังหวัดจังหวัดอะไรนะ
อืม
One fifty only. There's Sky Lantern.
ตรง
เราก็ซื้ออันเดียวปล่อยมันเนี่ยเจ็ดคนเนี่ย
เกินเกิน
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห
แกลงรถนะ ก้อยลงรถก้อย
ไกลมากไหม
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกเดินได้อยู่
ไม่ที่ถามนี่คือมันมีอะไรกินไหม
มี
ขอไข่ฮอต
อืมเราก็
หวานกล้ามเหมือนกัน ข้าวหน่อยนะ
เห็นไหมเออโอเคจบ
เดี๋ยวเพชรตรงไหนเลย
มันคลุกพริกเอาอ่ะมันโรยพริกทีหลังอ่ะ
ถึงมากก็ไม่โอเคประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่
พี่ว่ากับข้าวเขาเค็มทุกอย่างเลยค่ะ
นั่นน่ากินหน่อยมันคืออะไรอ่ะ
ของที่เธอสั่งมาปลา
ก็เธอบอกว่าเป็นเห็ด
ไม่เห็นตรงกลางก็กี่เลยอ่ะ
เนี่ย
มันเริ่มเค็มแล้วนะ เป็นเค็มทุกอย่างเลย
เห็นหรือเปล่า
เร็วอ่ะ
所以说。
ถ้าเราไม่ลงมานะก็จะบอกว่า
เหมือนหนุ่มว่า เนี่ยพวกเป็ดกระเช้า
อาหารที่ ถ้าพูดถึงอาหารประเทศไทยนี่เป็นอาหารรสแปลกกันนะเป็นกระเช้านะ หน้าสดนี่ก็อยากจะรู้ก็ได้
มันจะถึงอันนี้ เดี๋ยวน้องไก่ เรียกกัน
ถามได้
นะ
ฮะ
ไม่มีทางเดินเราไปดูด้านล่าง ไปนอนอ่ะ
แค่ปุ้ยปุ้ยปุ้ยลองจับอยู่ที่ดูเลย
ตัวตัวต้องตัวตัวลองใช้เลนไฟเหรอ
ปุ้ยแป๊บนะแป๊บนะหนึ่งสองสาม โอเค
ก็แปดสิบ
ดูดูจริงจังเนาะดูเหมือนจะเมาตรงนี้แล้วเนี่ยสั่งกับแก้มเนี่ย
มันจะจบที่ตรงนี้เดินไป
เออ ลงมาแล้ว
ต้องลงบันไดด้วยนะ ลงบันไดด้วยนะ
ไม่ไหวขึ้นมาค่ะ
เออ ปุ้ยปุ้ยฝั่งนี้ก็ได้อยู่แต่ให้แสงมันไม่โดนเข้ามาเอาจอดอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยเออ โอเคโอเคหนึ่งสองสาม เออโอเคโอเคหนึ่ง สองสาม ไม่โดนเข้ามา ได้อยู่ได้อยู่ ที่ถ่ายแบบภาพยาวไงก็ต้นไปต้นไป หนึ่งสองสาม นี่ไงมันจะได้ภาพเป็นภาพยาว เห็นไหม
นี่สายที่เรานั่งมาเยอะเต็ม
ใช่
อ๋อเหมือนเราเดินย้อนขึ้นมาเนาะ โอ้โหหนาว
ไปเอาไปย้อยเกินย้อยลง
อะไรนะ นี่ก็เต็ม
ตัวของ
ลุยลุยลุย
โดโด หมึกย้อยแบบ
โอ้โห
โดใหญ่แบบดีดี
เอามือสกัดไว้
มือสั่น
มันใจละ
โอ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์
ใจละ
เป็นลาวแล้ว
ใจละใจละ
ลาวไว้เรียบร้อย นี่ไม่ใช่ลอลิงเลย
ไอ้เราไม่อย่างอ่ะ
อ่ะ
ก้อย
โอ๊ย
Okay, one more photo. No, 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 no. One. Okay, one more photo. Come on, come on.
อ๋อ
Okay, show you heart, heart. Point, point, point.
ไปไปไป
Okay, heart, heart.
อ๋อ
Okay, หนึ่งสอง
บายบาย
Okay, thank you.
บ้านนี่เนาะมันบอกเนี่ยอย่างเงี้ยหมดเลย
ไอ้อ๋อยทำมดอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแต่ละ
ไอ้อ๋อยทำตามกูอยาก
คนละร้อย ฮะอะไรวะ
นี่มันแค่สองร้อยแม่
ไม่เป็นดอกเบี้ย
ไอ้ดอกมันจะมึงออกเลย
อะไรเหรอ
เดี๋ยวไปถึงโรงแรมกันเนอะเขาจะส่งขึ้นนะ
ไม่ว่ากัน มันมีพอดี แค่ทิป มันมีพอดี
ยืมผมยืมไม่ได้ไปจำไม่ได้ว่ายืมไม่รู้ว่าไปยืมมาตอนแรกไอ้ต้นบอกว่าผมมีผมมี
เออ ถ่ายตัวถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
有花生卷冰淇淋。
อ่าไอ้แก้วอยู่คนเดียวเอาสาว ไม่สนไม่กินแล้วไม่
要在同班才会带上去。那我可以来家帮你。
พูดเลยเหรอ
พูดจนกว่าจะเจอ ถ้ามาเจออย่างก็คือฟรีอ่ะพี่
ว่าไงตัวเลขท่าน
นี่เห็นไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้สักบาท
ในลองอันนะ
มีกี่อันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวของมีตั้งหลายอันนะพี่
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอ
ต้องทุกอันเหรอ
ต้องก็ได้สามอันมั้ง
ก็นี่มันก็ทุกอันแล้วนะ
หมายถึงว่า นี่คุณความมั่นใจ
เอาหน้าดีกว่าเอาเงินไปลงตู้ชีพนะ
เออเต๊กอ่ะ
เพราะว่ามันเลือกได้
เลือกได้เลือกได้เอาอันไหนก็ได้
เอาเห็นชัดๆเอาเห็นชัด
โดนโดนป้ายยาหนักยิ่งกว่าไปจับตัว แปดร้อยเนี่ยโมดโมดนะ
สามร้อย
ก็สามสี่ห้า
พี่ว่าเขา
หกเจ็ด
พี่ว่าเขาคงไม่โกหกเราหรอก มันเป็นอาชีพไง พี่ว่าคงไม่โกหกเราหรอก
แปดร้อย พี่อ๋อยมีอีกเจ้าหนึ่ง
<laughs>
我来自 Ximending 富豪广场，我们是一家广告媒体商，有电视广告、户外广告、数位广告。
Watch it. I've told you five times to watch it. This time it's gone. It disappeared. And actually, what happened, it, it jumps into the hat. It's just here in the hat. Whoa. Whoa. Uh, ma- magic hat. No.